สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นตอนเย็นๆนะคะ ครูทัตก็มาเดินเล่นที่ทุ่งนานะคะ เป็น ทุ่งนานะคะ โคกหนองนาของคุณลุงชุมค่ะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศ โคกหนองนาของลุงชุมดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างมาดูด้วยกันค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ลักษณะเหมือนคลองไส้ไก่นะคะของคุณลุง ชุม แล้วก็จะเป็นสระน้ำค่ะ มาตรงนี้ค่ะ นี่ นี่คือต้นเสม็ดค่ะ เดี๋ยวครูทัศน์จะพาเก็บยอดเสม็ดนะคะ ไป จิ้มน้ำพริกหรือไปจิ้มลาบดีเย็นนี้นะคะ เห็นแล้วก็หิวเลย นี่กำลังออกยอดอ่อนๆนะคะ พอจิ้มเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ถ้าลักษณะแบบนี้ก็อ่อนเกินไปนะคะ จะออก ขมๆนิดนึงนะคะ ก็เอาขนาดพอดีพอดีค่ะ ก็จะมีรสฝาดนะคะ เป็นยาด้วย เป็นยาได้ด้วย โชคดีนะคะ คนไทยของเราบรรพบุรุษของเรานะคะ ผักแต่ละอย่างนะคะ ต้นไม้ที่ขึ้นในประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นพืชสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ปู่ย่าตายายของเราเวลาทำกับข้าวนะคะ ก็ มีแต่เอาสมุนไพรมาทำเป็นต้มยำทำแกงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ข่านะคะ เป็นยาขับลมนะคะ นี่ นี่ข่าก็กำลังออกดอกนะคะ ข่าออกดอกน่าจะออกไปอันนี้ละค่ะนี่ ก็สามารถเอาไปจิ้มน้ำพริกจิ้มลาบได้อร่อยมากค่ะนี่ นี่ถ้ามีน้ำพริกเอาไปจิ้มค่ะ คุณลุงชุมก็จะ มีบ่อเลี้ยงปลานะคะด้านนี้มีบ่อเลี้ยงปลาแล้วเห็นไหมคะ ตรงขอบบ่อจะไม่ปล่อยให้ว่างเลยเพราะลุงชุมเลี้ยงวัวด้วยนะคะก็จะปลูก หญ้าเนเปียนะคะไว้ให้กับ เจ้าวัวนะคะ บ่อนี้ก็จะมีปลาเยอะแยะเลยนะคะปลาเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะคะ นี่ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะกอกค่ะนี่มะกอก นะคะที่ใช้ ยอดของเขาก็จิ้มลาบอร่อยออกเปรี้ยวๆฝาดนิดๆนะคะแล้วก็ ลูกของเขาก็เป็น ไว้ใส่ส้มตำค่ะ นี่เรามาดูกันค่ะ มันมาดูมาดูบรรยากาศเย็นๆค่ะ นี่ทุ่งนา ทุ่งนายามเย็น ตอนนี้ก็มีเนี่ย ใส่เบ็ดกันค่ะ ใส่เบ็ดหรือดักหนูคะ ใส่เบ็ดหรือดักหนู อ๋อดักหนูได้ไหมคะ อ๋อ ไผ่หรือไม้นี่ อ๋อเหรอมากับใคร อ๋อเหรอ อ๋อเขามาดักหนูกันค่ะนึกว่ามาใส่เบ็ดนะคะดู ข้าวสวยมากนะคะ นี่บรรยากาศเย็นๆอ่า กำอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ นี่สวยงามค่ะ มาสดชื่นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าลุงชุม นอกจากมี สระน้ำแล้วก็ลุงชุมทำอะไรบ้าง ปลูกไม้ผลมะม่วง นี่ค่ะหญ้าเนเปีย ตัดให้ วัวกินตลอดเลยค่ะ โห นี่ค่ะ เชอรี่ก็มีด้วย นี่ค่ะ เชอรี่เชอรี่ นะมาเอาผลที่ สุกแล้วค่ะเนี่ยนี่เชอรี่ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะนี่ค่ะ เชอรี่ ก็ถือว่าดกทีเดียวค่ะเนี่ย อ่า ลูก ลูกดิบลูกอ่อนๆค่ะนี่นี่ นะคะ นี่ค่ะ กำลังหามเลยนะคะ ดกเหมือนกันนี่ค่ะ นี่ วัวสองตัวนะคะ วัวสองตัว นะไม่ยุ่งยากเลยนะคะคันนามีหญ้าเยอะเลย นะนี่ก็ เห็นไหมคะ ได้ประโยชน์มูลวัวเป็นกระตักเลยนะคะทำนา ก็ใช้ ปุ๋ย ขี้วัวนี่แหละค่ะมูลวัวนี่แหละค่ะ เนี่ยบรรยากาศทุ่งๆค่ะ อืมนี่ค่ะ กระท้อน อ่าชะมวงส้มโมงค่ะ นี่ มะละกอ เดี๋ยวครูทัศน์จะได้ขอมะละกอไปปลูกแล้วค่ะนี่ นี่ก็เป็นกระถินกระกระถินก็แก่แล้วนี่เอาเมล็ดไปกินกับส้มตำกับ ขนมจีนค่ะ สุดอร่อยเลยแหละค่ะ นี่แล้วก็น่าจะเป็นต้นลิ้นจี่นะคะลิ้นจี่ กำลังโตเลยค่ะนี่เลี้ยงห่านด้วย อ่าเลี้ยงห่าน นะคะ นี่ก็สระอีกฝั่งหนึ่งค่ะในวิธีการเอาเอ่อ ฟางนะคะเอาฟางให้เป็นอาหารของปลานะคะคุณลุงชุมก็จะเอาฟางลงไปแช่แล้วก็ปักให้เป็น กลุ่มของเขาพอเขาเปื่อยนะคะก็จะเห็นมีปลา อยู่ข้างๆเยอะเลยค่ะเขาก็มาจะมากินพวก ฟางเปื่อยๆเป็นอาหารของปลาเลยแหละค่ะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นเป็ดค่ะโอ้นี่มาดูกันค่ะ อ่าบ้านๆของเรานี้นะคะเป็ดกาบค่ะเป็ดไข่ค่ะ อ่าเอาไว้กินไข่อยู่ใกล้น้ำนี่เห็นไหมคะ นี่การเอาฟางไว้ให้เป็นอาหารปลาก็จะโยนลงไปนะคะครูทัศน์ก็ใช้ระบบนี้นะคะในการให้โดยเฉพาะพวกปลาตะเพียนค่ะ พวกปลาตะเพียน นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นว่านะคะต้นว่า ว้ามีกาฝากด้วยเยอะแยะเลย นี่เห็นไหมที่ว่างนะคะขอบสระก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะคะปลูกถั่วเลยค่ะนี่ อ่านี่ค่ะเครื่องมือเครื่องมือไว้จับกุ้งหรือเปล่านี่ จับกุ้งหรือปลาซิวคะเนี่ยนะคะนี่นะคะเวลาหิวก็เอาเอาเอ่อ เหยื่อใส่แล้วก็ เอาพวกอะไรนะคะรำพวกอาหารแล้วก็เข้าไปแล้วก็ไปจุ่มลงไปนะคะแล้วก็จะพวกกุ้งพวกปลาซิวก็จะมากินก็ดักเก็บได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นว่า ไก่ก็มีค่ะสัตว์เลี้ยงของลุงชุมมีวัวมีห่านมีเป็ดมีไก่ค่ะ นี่ศาลาท่าน้ำนะคะ เราไปดูค่ะนี่นี่ค่ะมะกอกเห็นไหมคะ นี่ไว้จิ้ม นี่เจ้าของเจ้าของเจ้าของค่ะ หมอสงก็มาเยี่ยมด้วยสวัสดีค่ะป้าแตสวัสดีค่ะ อ่าวันนี้มา อ่าเยี่ยมชมอ่า โคกหนองนาของป้าแตะค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่มะละกอพันเตี้ยสวัสดีค่ะ มาอะไรกันนี่มะละกอต้นเตี้ยแต๊กแต๊ก เห็นไหมคะขอบสระนี่ต้นบวบนะคะไม่ว่าจะเป็นบวบหรือว่าจะเป็น อ่านางรักค่ะนี่ ปลูกไว้ไม่มีใครกินแล้วค่ะนี่ <coughs> อืมทุกอย่างนะคะ นี่นี่ก็จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นต้น ถั่วแปบ ถั่วแปบหรือถั่วพูป้าแตะ อืมนี่ค่ะ ถั่วพูเหรอคะ อ่าถั่วพูนะคะแล้วก็นี่ อ่ามะระขี้นกค่ะนี่นะคะ ข้างๆถั่วก็จะเป็นกล้วยเห็นไหมคะ อืม ตะไคร้ก็เยอะแยะมากมาย นี่ค่ะนี่ กล้วยกระเจี๊ยบปลูกไว้เลย เนี่ย นี่เห็นไหมคะนี่ก็ ฟางหลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จก็จะเอามาอัดเป็นก้อนแล้วก็ไว้ลงให้ปลากินค่ะนี่ นี่นะคะก็จะเห็นทั้งผักบุ้งผักผักอะไรเนี่ยปลาธรรมชาติ เยอะแยะเลยนะคะ ทั้งปลานิลปลาตะเพียน ไม่ต้องเปลืองอาหารเลยค่ะนี่ ดูสิคะนี่ แนวทั้งหมดเลยเป็นตะไคร้ไม่มีซื้อไม่มีหา อ่า แจก นะคะใครอยากได้ก็แจกนะเอาไปกินเลยนะคะ นี่ก็ เป็น อ่าด้านหลังนี่ต้นนี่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 ต้นมะตูมค่ะนี่ต้นมะตูม ยอดอ่อนนี่จิ้มลาบสุดยอดเลยนะคะหอมอร่อยมาก เนี่ย อืม อืมหอมค่ะนี่แค่ใบก็หอมแล้วเป็นยาสมุนไพรด้วยนี่มะตูมค่ะหายากแล้วนะคะตอนนี้ อ่าไม่ค่อยมีแล้วค่ะ นี่พื้นที่ของคุณลุงชุมค่ะนู่น แนวนะคะ แล้วก็ ข้าวเห็นไหมคะ ข้าวก็สวยตอนนี้ข้าวนะคะ จะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะทำไมมาหลอมมาแหลมนี่คือข้าวที่เจอหน้าแล้งจะมีหญ้าขึ้น พอน้ำมาปุ๊บเนี่ย ชาวนาของเราฉลาดค่ะ เดี๋ยวนี้จะตัดนะคะ ตัดข้าวนะคะ พอสักหน่อยก็เห็นไหมคะ ข้าวเขาจะขึ้นเร็วแล้วก็จะท่วมหญ้าแล้วต่อไปก็มีแต่ข้าวเลยค่ะนี่ นี่คือความเฉลียวฉลาดของอ่าชาวนาของเรานะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะนี่ทั้งมะม่วง อ่ากล้วยนะคะ นี่ค่ะขิงขิงขิง ปลูกทุกอย่างเลยมีทุกอย่างขิงบ้านนะคะ เอาไว้จิ้มกับปลาจ่อมน้ำพริกปลาจ่อมส้มตำใบสุดยอดเลยนี่นี่ค่ะ นี่ก็กล้วย ค่ะนี่ อืม นี่ค่ะ กล้วยน่าจะเป็นกล้วยหอมเขียวค่ะนี่ นี่เห็นไหมคะรกๆไม่ได้ว่ารกนะคะนี่ ปลูกถั่วค่ะงามดีมากเลย แทรกระหว่างต้นกล้วยกับ กอกล้วยกับกอกล้วยค่ะโอ้ยมะละกอค่ะนี่เห็นไหมคะ ปลูกยิ่งแต่งามค่ะนี่ยิ่งออยู่ใต้ต้นกล้วยนี่ไม่มีว่าถ้าเป็นคนลาวเขาบอกว่ามันงามมันสิบโตมันสิบใหญ่ไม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 ่ใช่เลยค่ะนี่ยิ่งสวยแล้วก็นี่ออกผลแล้วนะคะเนี่ย แล้วกอเตี้ยด้วยค่ะ นี่ถั่วนั่งถั่วอะไรไปหมดเลยค่ะนี่ นะคะนี่คือบรรยากาศท้องทุ่งนา โคกหนองนาของคุณลุงชุมหอมขจรป้าแตะค่ะ ก็มาให้ชมบรรยากาศนะคะยามเย็นแล้วก็มาชวนเดินเล่นนะคะริมคันนานะคะว่ามีอะไรบ้างก็อยากให้ทุกท่านมีความสบายอกสบายใจเมื่อเจอทุ่งท้องทุ่งนาเขียวๆโดยเฉพาะคนที่อยู่ในกรุงหรือต่างประเทศหรือว่า ต่างจังหวัดที่ไม่มีทุ่งนาถ้าเราตั้งแต่เด็กเรามาเรา เติบโตมาจากท้องไร่ท้องนาน่ะไปที่ไหนถ้าเห็น ทุ่งนาแล้วมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้กลับบ้านมันเหมือนโหยหาที่สมัยเด็กๆที่พ่อแม่เราพาลงทุ่งลงท่าลงทำไร่ทำนาค่ะนี่ก็ มาให้เห็นกันค่ะเดี๋ยวมาดูน้ำใสๆนาข้าวกันค่ะนี่ ปลาไม่ใช่เล่นนะคะนี่นี่นี่เห็นปลาแล้วนะคะอืม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาให้ดูบรรยากาศเย็นๆของท้องทุ่งนาโคกหนองนาของคุณลุงชุมค่ะ ว้าว <laughs> นี่ กบกระโดดลงเมื่อกี้ค่ะ นี่นี่บรรยากาศ ยามเย็นเรา ธรรมชาติธรรมชาติเรามาแล้วนะคะเดิน ตรงคันนาแล้วมีกบกระโดดลง กบเขียดกระโดดกระโดดลงนานี่ค่ะสุดยอดมากนี่ก็จะเป็นไข่ของหอยเชอรี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะส่งความสุขให้ทุกๆคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย